ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาดู ขุนแผนหลวงปู่ทิมอิสริโกกันนะครับ อันนี้สร้างในวาระปีศูนย์แปดนะครับ เป็นบล็อกไม้ตะเคียนนะครับผม พระจะสวยมากนะครับผมดูกันก่อนนะครับผม จะไม่พูดเยอะนะครับมาให้ผู้ชมได้ดูได้ชมกัน ใครที่ติดตาม อยู่ก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม ผมก็ จะได้มีกำลังใจทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนี่แหละครับ ถ้ามีพระดีๆนะครับผมก็จะ ลงให้ผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ พระสวยๆนะครับผม องค์นี้จะเป็นสีออกจะเป็นสีฟ้าสีน้ำคามนะครับผมสวยงาม บล็อกไม้ตะเคียนนะครับ องค์พระท่านจะหนามากนะครับผมพระหลวงปู่ทิมนะครับ คมชัดแล้วก็ลึกนะครับผม แต่ละการแกะ ไม่ใช่ว่าตื้นเขินเป็นธรรมดานะ จะสวยงาม ลึกแล้วก็ทุกเส้นผิวนะครับจะชัดเจนมากนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูกันใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ ครับหน้าตาขององค์พระนะครับวันนี้นะครับผม อ่า เป็นผงพายกุมารนะครับผม สวยเลยทีเดียวนะ เนียนนะครับผงจะเนียนนุ่ม ดูแล้วเนียนดูแล้วสบายตานะครับพระแท้ๆนะครับ ดูยังไงก็สวยดูยังไงก็ ดูดีไปหมดนะครับผม มีเสน่ห์มากๆนะครับสำหรับพระองค์นี้นะ แต่เนียนสบายตาดูแล้วผิวพรรณเขานี่สวยดู ดูแบบสดใสนะครับผม ราศีจับทันทีนะครับ ดูแล้วแต่นิดต้องหน่อย เอาผงไปแค่ ลูบไปติดหน้าติดตานี่ก็ โอ้โห พุทธคุณร้อยแปดพันด้านหาที่เปรียบไม่มีแล้วครับ บอกกันไว้เลยนะ พุทธคุณแรงมากนะ บล็อกไม้เนี่ยนะครับบอกไว้ก่อน ถ้าใคร ได้มีพระหลวงปู่ทิมนี่ไปครอบครอง องค์ที่ว่าพระแท้จริงๆเนี่ยนะ บอกไว้เลยถ้าใครไม่ได้สัมผัสพลังแล้ว ท่านจะไม่ได้รู้หรอกว่า พุทธคุณที่หลวงปู่ทำไว้ให้ ดูให้ชมกันน่ะ จะดีมากน้อยขนาดไหน ต้อง ต้องแขวนต้องลองต้อง เจอด้วยตัวเองนะถึงถึงจะเชื่อนะครับว่าพูดไปก็ งั้นๆแหละนะ ต้อง ดูต้องศึกษากันเอาเองนะ สำหรับใครที่ดู เป็นแล้วก็ รู้แล้วก็ศึกษามาก็ ให้ ศึกษาเพิ่มขึ้นนะครับผม มีไว้เพื่อการศึกษานะครับของทุกอย่าง ศึกษากันได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับอันนี้ ด้านหลังจะเขียนไว้ว่าหลวงพ่อทิมนะครับ หลวงพ่อทิม นะครับ สวยนะครับ ดูแล้วสบายตาสบายใจ ผมจับดูทีไรผมก็ปลื้มทุกที ก่อนที่ ผมจะมาถ่ายทำเนี่ยก็เพื่อว่า วันหลัง ผมจะไปใส่กรอบเก็บแล้วนะครับผมใส่กรอบเก็บไว้แล้วนะครับผมก็เลยมีโอกาสมีเวลาผมก็เลย มาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูให้ชมกันก่อนนะครับ ว่าวาระ โน้นวาระนี้เป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้วาระปีศูนย์แปดนะครับ สีน้ำครามนะครับสวย นะครับผม สวยจริงๆนะครับผมไม่ได้ว่า สวยเล่นๆนะครับคราบผงพายกุมารของเขาจะขึ้นเนียนนุ่ม สบายตามากเลยนะครับพระจะ พระจะใหญ่อ้วนหนาแล้วก็ ถ้าดูนี่คือได้เห็นองค์จริงจะสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ เนื้อผงพายจะเนียนละเอียดนุ่มฟูๆนะครับผม ไม่ใช่แข็งกระด้างนะครับเนื้อพระของหลวงปู่ทิมนะครับผม สวยงามนะครับผม ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับขุนแผน ผงพายกุมาร ปีวาระศูนย์แปดของหลวงปู่นะครับผม ได้ให้ได้ดูได้ชมกันนะครับ พระท่านเลือกเจ้าของจริงๆครับผม สังเกตดูแล้ว นะครับ ของทุกอย่างมีเจ้าของอยู่แล้ว เลือกที่จะมาอยู่กับคนใดคนหนึ่งนะครับคนที่ปฏิบัติ นะครับถ้าได้ไปเราก็ต้องปฏิบัติดีนะครับไม่ได้แนะนำให้ปฏิบัติในทางที่ผิดๆนะครับผม ทำมาค้าขายนี่พุทธคุณร้อยแปดพันด้านนะครับ สุดยอดมหาเสน่ห์ เรื่องที่ไม่ดีนี่ เรื่องร้ายนี่จะกลับกลายเป็นดีหมดครับ บอกตรงๆเลยถ้าใครได้สัมผัสองค์จริงแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันกันกันด้วยนะครับผม ครับจะจบ คลิปเพียงสั้นๆนะครับเพราะว่าจะไม่ได้พูดมากให้ดูให้ชมกันเอาเองนะครับผม ครับขอบคุณครับผม